นี่ฮะ เลือดวันนี้ซื้อมา20 บาทครับผมนะ ลงทุน40อกไก่20เลือด20ครับผมนะก็ เลือดสดๆเลยนะครับผมนะ ตอกไข่ใส่สัก2 ฟองนะครับผมนะนี่ฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะอ่อยครับผม โอเค ครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวขอล้างแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เตรียมมาชิ้นเล็กๆนะครับผมนะ ก็ เหยื่อไก่ มีน้อยไปนิดนึงต้องประหยัดนะครับผมนะเดี๋ยวมาลุ้นดูครับ โอเคเปิดหน้าลอกทิ้งไว้นะครับผมนะ รอมันลากครับ ระหว่างที่ โยนเหยื่อไปเมื่อกี้นะครับก็เห็นชะโดจิบขึ้นตรงบริเวณที่เราอ่อยเลือดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คันนี้วิ่งแล้วครับผมท่านผู้ชม คันนี้สายวิ่งแล้วครับ คันนี้วิ่งครับ โอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับผมท่านผู้ชม ตัวแรกครับผมมาแล้ว นี่ครับผม ชะโดตัวแรกครับมาแล้วครับผมนะไซส์เล็กครับไซส์ป๊อก ไซส์เดียวกับที่ ตีเหยื่อปลอมได้เลยครับผมนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาลุ้นดูต่อครับ สายวิ่งครับผมท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ว้าวอยู่ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับผมเริ่มมีไซส์ขึ้นมานิดนึงครับผมเนี่ยฮะ รอดครับ อกไก่ครับ สุดยอด โอ้ ตัวนี้ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับผมนะจะเอา เช็คสายขึ้นมานะครับผมนะติดแล้วนะครับผมนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ติดตอนไหนไม่รู้ครับผมท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีการปาลากเลยครับผมนะ กินแบบนิ่งๆครับผม โอ้โห ตัวที่สามครับ